คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายพฤติกรรมความรุนแรงอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพยาเสพติด
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนนะครับผมกลับมาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าคือเดิมครับกับที่นี่วิถีชุมชนครับผมมาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะ เป็นวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ครับพี่น้องครับผมเป็นมื้อแรกแหกหมานมื้อเปิดงานครับพี่น้องครับผมเปิดงานถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมเขตบางรัก เจริญกรุง 50 ครับผมเขตบางรักกทมหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับพี่น้องครับผมโอเคเดี๋ยวเราย่างเข้าไปบริเวณงานกันเลยพี่น้องนี่นะครับผมถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจ 4-13 ธันวาคมนะครับผมเขตบางรักนะครับผม โอเค เฮาบ่เสียเวลาย่างเข้าไปชมงานพร้อมๆกันเลยพี่น้องโอ้ยร้านนี้มีแต่แนวแซ่บๆครับ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างเบิ่งจนสุดซอยอีกคือเก่าครับพี่น้องจนสุดบริเวณงานพุ่นละ ว่าเพิ่น มีแม่ค้ามาเพิ่มเติมบ่มี อิหยังมาขายอีกแน่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็ไป ดูพร้อมๆกันเดินไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับผมโอเคครับท่านใดที่เบิ่งคลิปของที่นี่วิถีชุมชนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนำด้วยครับเด้อบ่ว่าสิเป็นทางเพจและทางช่อง YouTube นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆอีกช่องหนึ่งนะครับผมสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ครับ โอเค เฮาก็ได้ย่างเข้ามา ถึง บริเวณ บ่ถึงกลางซอยดอกเกือบๆนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่ามื้อเปิดงานคนค่อนข้างสิหลายนะครับผมช่วงผมมานี่ก็เป็นเวลา5 โมง นะครับผม5 โมงแลงเนาะพี่น้อง บางคนก็กำลังเลิกงานนะครับผม น้องๆนักศึกษาหรือว่านักเรียนก็กำลังเลิกเรียนครับผมก็มาเดินมาชมมาชิมเอ้ยมาชมมาชิมมาช็อปนะครับผม อันนี้เป็นเซลล์จากโรงงานนะครับผมราคาเริ่มต้นตั้งแต่10 บาทครับพี่น้องครับผม ท่านใดที่มีโอกาสหรือว่ามีเวลาก็มาแวะมาชมได้นะครับผมงานเพิ่นมียาวไปถึงวันที่ 13 นะครับผม 4 ธันวาคมถึง 13 ธันวาคมนะครับผมโอเคครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 66 นะครับผม นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่นะครับผมสิ่งใดที่บ่ดีก็ทิ้มไว้ในปีเก่า รับสิ่งดีๆในปีใหม่เข้ามานะครับเนาะโอเคมาถึงร้านปิ้งไก่เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมแซ่บแซ่บพี่น้องครับผม ไก่ย่างฮ้อนๆกับข้าวเหนียวนะครับเนาะ แล้วก็ติดตามด้วยร้านขนมจีนนะครับผมท่านใดที่มักกินขนมเส้นขนมปุ้นเอ้ยข้าวปุ้นนะครับผมกะมานั่งมาทานได้นะครับผมโอเคเดินต่อพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเนาะ ต่างชาติก็มีพี่น้องเอ้ยนะครับผม เรามาถึงร้านอะไรนี่ เอ้ยลูกชิ้นปลาโอ้ยลูกชิ้นมีแต่แนวแซ่บๆครับผมมีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะครับผมโซนนี่ เดี๋ยวก็ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม มาถึงปลาโป่งนะครับผมยิงปืนไม่ใช่ปลาโป่งขอโทษขออภัยไรยิงปืนครับพี่น้องครับผมยิงตุ๊กตาเนาะเพื่อลุ้นรางวัลนะครับผมผู้ใดยิงร่วงผู้ใดยิงหล่นนะครับ โอ้โหนะครับผม เท่ากับฝากกับ Free Fire แอดดีคือเก่าครับผม Free Fire แอดเพิ่นสอบยิงปืนเนาะ
ครับผม
กะ
มันอยู่แถวอันสุดท้ายเลย
ครับผมแมนครับผม Free Fire แอดเข้ามาถึงร้านเนื้อย่างครับ Free Fire แอดเนื้อย่าง
แม่ผมซื้อให้กิน
แซ่บๆโอ้ยแซ่บๆเลยเนาะ
แม่ ผมซื้อให้กิน
Free Fire แอด ครับ
อร่อยแฮะ
เข้าบ่ได้พากคนเดียวเด้อมื้อนี้เฮาพากสองคน นี่ร้านเนื้อย่างแซ่บๆนะครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งโซนด้านนี้บ้างนะครับผมขากลับเฮาก็ ย่างพาพี่น้องชม การค้าขาย นะครับผมถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ จับจ่ายใช้สอยนะครับผม โอ้ยอยู่ในช่วงต้นเดือนพอดีครับเงินเดือนกำลังออกผู้ละคนนะครับผม เดินมาครับมื้อนี้ อันนี้จะเป็นร้านลูกชิ้นเหมือนกันนะครับผมเนี่ยโอ้ยหมึกย่างโอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง หมึกย่าง นะครับ อันนี้ร้าน ตุ๊กตาโอ้ยสวยงามมากเลยพี่น้อง งามแห้งพี่น้องเอ้ยตุ๊กตานะครับผมนี่ร้านกางเกงยีนนะครับผม ย่างต่อครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา บริเวณงานจัดงานเพิ่นก็ได้ใส่ซุ้มแบบ มุงจากนะครับผมเฮ็ดคือเถียงนาเพิ่งหมาแงนครับผมเป็น แบบคลาสสิกแบบย้อนยุคนะครับผมมาถึงร้านปลาหมึกกับลูกชิ้นอีกแล้วพี่น้องหลายของกินหลายแห้งนะครับผม นี่ก็ร้านขนม โอ้อันนี้จะเป็นอหย่างเนี่ยบักม่วงโอ้ยบักม่วงปลาบักม่วงเบาพี่น้องมาถึงร้านน้ำนี่แก้วละ10 บาทครับผม น้ำเย็นๆน้ำส้มน้ำปั่นน้ำอิหยัง <laughs> น้ำลำไยมีทุกอย่างครับผม คนภาคก็บอกว่าท่านละพี่น้องเอ้ยนะครับผม ว่าผิดว่าถูกก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมครีเอเตอร์มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คนกะทายหลายครับพี่น้องครับผม มีโอกาสกลับมาย่างเด้อครับเด้อ นี่ร้านขนมปังนะครับผม ปังเวอร์นะครับอุ้ยมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องอุ้ยร้านส้มตำ ครับ เดินมาถึง ร้าน ขาย กุ้งย่างครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ กุ้ง เป็นกุ้ง เป็นหอยนะครับผม นี่ปลาหมึก ปลาหมึกย่างนะครับผม หอยแครง หอยนางรม อุ้ย มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อุ้ย ย่างต่อครับพี่น้อง ย่างต่อนะครับผม เฮาก็ย่างมาถึงปากทางตรงเฮาที่เดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับผม นี่คือเป็นปากทางเข้านะครับผม มันสิมีขายทั้งสองข้าง สองฝั่งนะครับผม ผมก็ย่างมาฝั่งหนึ่งแล้วก็ย่างกลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เดินต่อครับ อันนี้ร้านไก่ทอดครับผม ไก่ทอดหอมๆ ไก่ทอดแซ่บๆครับ อยากให้มาสัมผัสนะครับผม มาสัมผัสการค้าขายนะครับผม ที่ถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผม เจริญกรุง 50 หรือว่าเขตบางรักครับพี่น้องครับผม ตัวนี้เป็นร้านขนม ก็มาถึงปากทางเข้านะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอเพียงไว้ส่ำนี้นะครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับ สำหรับการติดตามและการรับชมนะครับผม ขอทุกท่านจงโชคดีครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ